สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ มาเปิดกาชากันต่อนะครับมารีวิวโคนี่เมดไปแล้วนะครับ Hyper Max ผมว่าใช้ดีนะคือใช้ดีแล้วผมค่อนข้างจะชอบเลยนะครับมันอาจจะไม่ใช่แบบ meta โหดๆติดเพดานแล้วนะครับก็ ใช้เป็นตัวเสริมผมมองว่าเป็นตัวเสริมที่ดีนะครับในคลิปไปดูแล้วกันนะคือถ้าเกิดเราทดสอบผิดรุ่นไปหน่อยอ่ะผมว่ามันจะสู้ใครไม่ได้เลยคือถ้าเกิดเราไปทดสอบกับพวกตัว damage ตึงๆโหดๆเนี่ยผมว่าสู้ไม่ได้ยิ่งไปเล่นกับตัวไหวพริบไม่ไหวนะหรือเล่นกับพลังเนี่ยมันอาจจะยังยิงไม่ได้แรงมากพอครับแต่ถ้าเกิดไปสู้กับรุ่นพอๆกันไปสู้ว่องไวไปดูในคลิปดีกว่าผมว่ามันเจ๋งนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะผมมองว่ามัน buff ได้อีกคืออาจจะ buff ด้วยตัว Ranger นะครับแล้วก็ combo ความสามารถไปดูคลิปนะผมรีวิวตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมเปิดกาชาต่อเพราะว่าผมพร้อมจะขึ้น9ดาวแล้วก็ลุ้นทำ9ดาว max ID 5ก็เลยเปิดต่อดีกว่าเดี๋ยวเปิดหมดแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าแสงเก่ามืดกว่า ID นี้นะผมมีครบหมดแล้วนะครับ ตัวบาวยมมันอยู่ในแพ็คแล้วผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะโผล่ในตู้กาชาฉะนั้นเนี่ยผมมีครบหมดแล้วอาจจะมีแค่ตัวบอสมืดอย่างเดียวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเก็บไปเปิดกันอีกทีนึงนะเดี๋ยววันนี้มาเปิดกาชากันดูว่าจะออกเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate ครับใครอยากจัด Ranger Gear Pack ครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจ๊น้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า 5 ปีนะปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยนะครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง LD4 นำฟาร์มกันตึงๆรัวๆนะในเกม Ranger นะครับสอบถามร้านค้าได้เลยครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ใต้ description คลิปนะครับจะเติมเกมหรือใช้บริการโปรแกรมจำลองครับก็ทักแชทไปที่ร้านเจน้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยเปลี่ยนเร็วใครจัดนะครับขอได้ Ranger Gear Pack จำแจกจากร้านเจน้ำการค้านะครับ มาครับ ID 5 นะครับเปิดอีก อย่าเยอะอย่าหมดเยอะแล้วกันคือเผื่อบอสมืดมาบอสมืดผมใช้คำว่าก็พอมีลุ้นอยู่นะผมใช้คำว่าก็พอจะมีลุ้นอยู่นะครับ นะครับส่วนฝั่งแสงเนี่ยรีวิวหมดแล้วนะมันอาจจะมีไม่กี่ตัวเท่าไหร่มีเท่านี้จัดไปครับ โอเคครับอยากได้ สูตร อันนี้ผมยังเข้าเกมมาเป็นพี่หน่วงอยู่ ตอนที่ผมเปิดได้ผมเข้าเกมมาเป็นพี่หน่วงอัลตร้านะ อันนี้ลอง พี่หน่วงร่างธรรมดาดูนะครับแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสูตรดูบ้างนะ เข้าเป็น โคนี่9ดาวโคนี่ ร่างธรรมดาเดี๋ยวเราลองดูนะ ว่าจะออกหรือเปล่าครับอันนี้คือถ้าเกิดได้ตัวอื่นผมก็โอเคนะ จะได้พี่หน่วงหรือได้ซารี่พาเฟ่ยินดีครับเพราะว่าเผื่อจะวิ่ง เผื่อนะเผื่อเปิดได้ตัว buff วิ่งเยอะๆนะครับเพราะอาจจะวิ่งก็ได้เพราะว่าช่วงนี้คืออย่างที่บอกไปแล้วครับว่าอันนี้คือข้อมูลเน้นย้ำก็ล่าสุดก็ยังเน้นย้ำอยู่นะครับว่าเขาก็ยัง เตรียมพัฒนาอยู่ไม่รู้ว่าจะโผล่มารอบไหนข้อมูลที่ได้จากปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นช่วงครึ่งปีหลังแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็น ช่วงเดือนไหนนะครับที่จะพัฒนาเกียร์วิ่งออกมาใหม่ ซึ่งพอถึงตอนนั้นปุ๊บว่าคนวิ่งทั่วไปคือ <laughs> ไม่น่าจะได้เกิดนะครับถ้าเกิดได้ก็แต่เมื่ออาจจะแบบว่ามีขนนก 200,000 กว่า 300,000 อันนี้โอเคหน่อยนะซึ่งล่าสุด ID หลักที่ผมวิ่งไปเนี่ย ใช้ขนนกไปแค่ 90,000 เอง ใช้ไม่เยอะนะแต่ว่าได้ตัวแบบวิ่งเยอะ แล้วมันก็เลย ได้คะแนนค่อนข้างสูงนะครับ มาออกกันหน่อยสิเพื่อน อยากได้โคนี่ประเด็นน่ะอยากได้โคนี่ เพราะว่าผมขาดกบ9ดาว1ตัว นะครับเปิดได้ซ้ำนะเปิดได้ซ้ำปุ๊บเดี๋ยวจัดเป็น9ดาวแล้วก็ไปลุ้นความสามารถ9ดาวด้วยไง นะครับผมตอนนี้ยังไม่มั่นใจว่า ได้ความสามารถอันไหนจะดูดีกว่ากันนะครับเพราะว่าถ้าสมมติ Ranger มันยืนได้สมมติเกมปรับ buff เกียร์เราถึงมีตัวรอบข้างดียืนได้เนี่ยร่างโคลนมันจะแจ่มเลยเพียงแต่ว่าติดตรงที่ว่ามันจะติดดีไหมเห็นมีคนบอกว่าได้ร่างโคลนแล้วแบบมันไม่ค่อยติดเลย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นช่วง patch ช่วงเวลาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดได้ลาสเนี่ยมันการันตีว่า ตายปุ๊บเนี่ย จะเป็น summon หรือติด skill ออกมาผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันดีพอๆกันนะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงที่ถ้าสมมติเกมมัน buff ความสามารถด้วยนะตัวหนึ่งเนี่ยผมว่าได้ร่างโคลนจะดีแต่ว่าเอาลัดก่อนดีกว่าผมว่าได้รัดนี่น่าจะดูดีนะครับ ฉะนั้นนะครับก็ ให้มาก่อนทำไมตู้มาจริงๆนะผมว่า เกมอ่ะน่าจะเอา กบ9ดาวใส่ไปบ้างใช้คำว่าใส่ไปบ้างนะให้แบบ rate ต่ำๆหน่อยก็ได้นะครับ แต่ก็เข้าใจแหละว่า patch มันยังไม่ได้เตรียมพร้อมจะพัฒนาอย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดดนะครับ ยังจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่นะเขาก็ยัง ไม่ได้มีการพูดถึงหรือเตรียมพัฒนาเกี่ยวกับ Ranger 9ดาว Ultra 9ดาว Hyper ยังไม่มีพูดถึงครับ นะครับส่วน collabo แสงมืดอันนี้ผมบอกก่อนนะว่ามันเป็น แกะเชื่อมโยง มันเป็นข้อมูลที่ใช้คำว่าใกล้เคียงความเป็นไปได้แต่ไม่น่าใช่เร็วๆนี้ผมบอกไปแล้วนะเน้นย้ำนะ collabo แสงมืดนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ในอนาคตแต่ไม่น่าใช่ปีนี้เพราะว่าการดีลน่าจะไปจนหมดแล้ว คือถ้าเกิดเป็นไปได้ก็จะเป็นปลายปีไปเลยหรือไม่ก็เป็นปีหน้าผมใช้คำว่ามีความเป็นไปได้เกิดขึ้นในจุดนี้แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ไม่ต้องกลัวนะไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน นะครับ โอ้โหไม่ได้เพิ่มเลยว่าสูตรไม่ได้ละผมไม่เอาละพี่หน่วงไม่ทำงานเลย เสียใจนะเนี่ยอยากได้เพิ่มนะ ID นี้เข้าเกมมาเป็นพี่หน่วงเอาตา ID นี้ที่ผมเปิดได้นะ ชึบโอ้โหไม่มาครับ มาเปิดกันต่อ ID 9นะครับมาดูกันครับว่าสูตรนี้จะชี้แนะหรือเปล่านะเข้าเกมมาเป็นพี่หน่วงอัลตร้านะครับพี่หน่วงคือใครไปพิมพ์ใน Google แล้วกันนะ คือผมมองแบบนี้ ร่าง อัลตร้าขึ้นไปผมมองว่าคล้ายพี่เบิร์ดดูทรงเขาว่ามันดูเป็นศิลปินนะครับแต่ว่าร่างธรรมดาเหมือนพี่หน่วงมากพี่หน่วงก็คือพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเองนะ มาโอเค ID 9ได้เปิดเกียร์ด้วย ดูดินำโชคไหม พี่หน่วงอัลตร้านะครับเผื่อใครจะลองไปหยิบจับ มาใช้หยิบสูตรนะครับไปลองชงลองใช้ลองดูได้นะไม่ต้องลองก็ได้ครับไม่ได้ซีเรียสคือประเด็นมันแค่แบบว่าเราอยากให้เปิดได้กันแค่นั้นเองไม่มีอะไร ไปต่อครับ60ใบขอได้สักตัวครับเพื่อเป็นทางเลือก เพราะว่าถ้าเกิดได้ความสามารถไม่เหมือนกันในคนละ ID นะมันจะได้แบบว่า เปรียบเทียบกันชัดๆหน่อยนะครับว่าแบบมันมีผลยังไงนะครับแต่ว่าโห ID 5นี่มันมีเกียร์พอดีเลยลงตัวนะเหลือดาบราชาจระเข้เหมือนกันครับ ID 5ส่วนเพื่อนๆจะวางแผนเป็นอย่างอื่นไม่ซีเรียสนะเอาจริงๆนะเพราะว่าแบบแสงเก่ามืดเก่ามันก็ยังมีตัวดีครับแต่แสงเก่าเนี่ยเอาจริง เหลือแค่เบาล็อกแล้วล่ะเพราะว่าอย่างเงี้ยพอออกมืดซ้ำปุ๊บเนี่ยเบาล็อกก็ไปต่อนะครับก็ไปต่อยาวอยู่ ยาวแน่ๆนะแต่แบบนี้เนี่ยรอบถัดไปนะครับ เป็นกรกฎานะครับกรกฎาก็ไม่น่าจะบิดแล้วนะก็น่าจะเป็นแสงกลับมาเป็นแสงเหมือนเดิมแล้วคราวนี้เข้าไปรอดูอีกทีนึงครับกรกฎานะครับว่า เบาล็อกจะยังอยู่ไหมจะเป็นยังไงไหมจะโดนแทรกแซงหรือยังครับแต่ตอนนี้ยังไม่โดนครับแล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่ด้วยนะไปตีกันนี่เบาล็อกชนะด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็โดน โคนี่เมดโอ้ยพี่นวง พี่นวง พี่นวงนำโชคเอาดูดิเอาเช็คกบก่อนดิ มีไหม มี กบก้าเพื่อน มีโอ้โหครบแต่เกียร์ดูเกียร์หน่อยดิเกียร์ไม่มีเกียร์นี่บ้านๆอยู่ มีโดนอยู่3ชิ้น โอเคได้อยู่ได้อยู่อ่ะดูช่องกลางสิ ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> อ่ะมาเปิดเกียร์กันโอเคแล้วจั่วเข้าแล้ว มาอีหนูดาบราชา นาฬิกาเบนเทน หมวกว่องไวหมวกว่องไวเดียวนาดก็ได้นะเพราะว่าหมวกเป็นว่องไวครับ หมวกเป็นว่องไวได้ดีแน่นอน ขอดาบขอดาบ แบบจ่ายแบบซื้อของแล้วไม่จ่ายอ่ะเข้าใจว่าซื้อของแล้วไม่จ่าย จัดให้หน่อยดิ โอ้โหไม่จัดอ่ะได้เจอโอเคละเมื่อกี้เห็นชัดแล้วนะเฮ้ยสูตรนี้ จารึกไว้หน่อยจารึกไว้หน่อยนะเพราะว่า ID 5ที่ผมได้ผมเข้ามาเป็นพี่หน่วงอัลต้านะแต่ว่าอันอื่นๆที่เปิดไม่ได้เนี่ยผมลองเป็น9ดาวบ้างร่างธรรมดาบ้างครับเป็นตัวโคนี่บ้างนะอ่ะใครจะลองก็นำไปใช้ก็ได้เดี๋ยวผมดูก่อนที่ผมต้องเปิดตัวเพิ่มเติมไหม อ่ะไม่ต้องนะครับแล้วก็ ตัวอ๋อก็มีเบาล็อกอ่ะก็จะเก็บตัวไว้สักนิดนึงแล้วกันนะ มาเปิดกันต่อ ID 10 นะครับ อยากได้ต้องไปให้สุดนะครับID นี้ จริงๆเป้าหมาย ID นี้ก็มีอยู่นั่นแหละแต่ว่ามืดน่ะมันช่วงแบบแทบจะสัปดาห์สุดท้ายเลยนะครับจากนั้นเนี่ยอาจจะมีตั๋วให้แบบพอก้อมแก้มได้อยู่ อ่ะมาครับ ดาบราชา อ๋อผมต้องไปจบถึงเพชร2เลยแต่ว่าถ้าเกิดปั้น ก็น่าจะได้อยู่นะ อ่ะซื้อสิ โอเคอ่ะตั๋วซื้อได้อยู่ครับ พาร์ท โอเคอ่ะผ่านรับเรียบร้อยอ่ะมาลุ้นกันครับ ID 10อยากเกิดต้องเปิดได้เท่านั้นครับ อ่ะเกียร์เดี๋ยวรอลุ้นปิดลีก PVP แล้วกัน เอ๊ะทันไหมเนี่ยผมติดภารกิจสุดสัปดาห์นี้ด้วย เดี๋ยวต้องเอาให้ได้ เพราะว่าโอกาสเดียวจริงๆนะในส่งดาบราชาจระเข้นะครับอันนี้ผมไม่รู้แล้วนะคือเขาบอกมาแค่นี้ว่ามาขายแค่นี้แต่เดี๋ยวสุดท้ายถ้าเกิดเขาพลิกลิ้นมันก็เกิดขึ้นได้นะอย่าง แพ็ครูบี้คูณ2เนี้ยเขาบอกหลายรอบด้วยบอกกับหลายคนด้วยคนที่แบบได้ไปฟังข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่า ให้โปรโมทหน่อยนะครับแพ็ครูบี้คูณ2เพราะแพ็ครูบี้คือผมได้ไปทุกรอบมาแล้วก็ดันแจ็คพอตทุกรอบนะครับ เวลามาบอกข้อมูลผิดก็โดนด่าอย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่ได้ซีเรียสคือข้อมูลเราได้มายังไงเราก็บอกแบบนั้นไม่รู้จะบิดทำไมถ้าไม่เกี่ยวกับโคลาโบสมัยก่อนนะคือผมก็บอกข้อมูลเป็นแบบนั้นนะครับยกเว้นบางเรื่องมันอาจจะเป็นแบบ แนวทางว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะเป็นทางนี้แต่เราก็จะบอกว่าเราเดาทางเราเดาทิศทางเกมนะครับผมก็จะแบบค่อนข้างจะชัดเจนอยู่ นะครับ อย่างเงี้ยคือแบบอ๋อรูบี้คูณ2แต่เป็นเรื่องดีนะจริงๆเอากลับมาอีกครั้งมันก็เป็นเรื่องดีครับอย่างดาบราชาจระเข้ก็อย่างที่บอกว่าถ้าสุดท้ายอยู่ดีๆทะลึ่งเอามาอีกก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่าเรื่องของการวางแผนแบบนี้มันจะเดาทางยากคือส่วนหนึ่งอ่ะที่เขาแบบว่า ก็ไม่บอกผมมองว่าตรงนี้มันดูขัดแย้งกับมุมผมนะมุมผมมองว่าถ้าคนอยากได้นะยังไงเขาก็จัดอยู่ดีอะเพียงแต่ว่าเกมเขาคงแบบอยากจะให้รูบี้หมดกันก่อน <laughs> จะได้เติมเงินตึงๆเยอะๆนะนะฉะนั้นเนี่ยก็เอาทำนั้นแล้วกัน นะครับผมอยากให้ผู้เล่นรู้ข้อมูลมากกว่าโหนี่ตัวเดือนที่แล้วเดือนตอนครบรอบ อยากให้ผู้เล่นได้ข้อมูลก่อนเพราะว่ามันจะได้เป็นการวางแผน ว่าแบบเฮ้ยอันนี้จะมาไหมมาไหมเผื่ออย่างน้อยๆเนี่ยกักรูบี้กักตั๋วไว้บ้างนะครับ บางทีฟุกเปิดได้อ่ะ200 400นะผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีเนาะ เดี๋ยวผมคำนวณอันนี้ก่อนผมจะมีเวลาดันไปเล่นถึงเพชร3ไหมเนี่ย ถ้าไม่มีก็ใส่ไปเลย40รูบี้2ที ชีวิตยากเหลือเกิน คือเปิดแบบ40แบบผมไม่ค่อยมีดวงนะแต่ว่าไม่แน่มันอาจจะออกได้อยู่ ลองดูดิไหนดิคลิปนี้ตั้งใจจะ มาดอยเกียร์อยู่แล้ว เรนเจอร์ก็ไม่ออกด้วย โอ้โห อันนี้ผมเข้าเกมมาเป็นโคนี่ร่างธรรมดานะ ลองดูบ้างครับเหมือนโคนี่ร่างธรรมดาผมยังไม่ได้ลองเริ่มมาลองกับไอดี10นี่ไงไม่ออกเลย อ่ะโคนี่ร่างธรรมดาจัดหน่อยดิ2รอบ เฮ้ยในการเป็นเทนก็โอเคนะ ไม่แย่นะไม่แย่นะ มา ชึบ โอ้โหถุงมือ5ดาว6ดาวเน่าโคตร แล้วมันมีรุนแค่นั้นอย่างเดียวนะ มีรุนแค่ดาบราชาโจเค อื่นๆก็น่ะเกียร์กบ ชึบเฮ้ย4 5เว้ยครีมโอ้โห เกียร์เรียวนาร์ด เสียดายเสียดายโอเคครับก็โอเคได้เท่านี้ก็เท่านี้นะสรุปก็ได้โคนิเมต ด้วยสูตรนะครับเข้าเกมมาเป็นพี่น่วงอัลตร้าใครสนใจอยากลองนะยังไงก็ได้ครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับเจ้น้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยเปลี่ยนรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า 5 ปีปลอดภัยไว้ใจได้ครับเติมถูกนะครับในเกม Ranger มีแค่ iOS นะทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ทำไม่เกี่ยวกับ Ruby นะครับก็สามารถที่จะจัดด้วย Android ได้เลยครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง LD Phone นะครับก็ฟาร์มกันตึงๆรัวๆนะในเกม Ranger นะครับก็สอบถามร้านค้าได้เลยครับแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้ description คลิปนะครับจะเติมเกมหรือใช้บริการโปรแกรมจำลองนะทักแชทไปที่ร้านเจน้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยเปลี่ยนรวดเร็วใครพร้อมไปจัดกันได้ขอได้ Ranger เกมภัยน้ำจับจากร้านเจน้ำการค้านะครับบอกนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ